เพื่อนชวิตเรื่องทานะผู้ชื่นชอบเกี่ยวกับงานซ่อมนะ ซ่อมวันนี้ก็จะเป็น power supply นะครับ เป็น power supply ตัวนี้ไฟไม่ออกนะครับ เข็มไม่ขึ้นนะ เปิดติดแบบนี้นะ เข็มไฟไม่ขึ้น ตัวนี้แอมป์ตัวนี้โวลต์นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เครื่องนี้ฟ้าผ่านะครับ ฟ้าแตกฟ้าแลบฟ้าร้องอยู่ใกล้ๆนะครับ เครื่องนี้พังนะครับนะ มาดูนะครับ ไม่มีโวลต์ออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรจะเสียล่ะนะครับ ในกรณีที่ มีกระแสไฟ ไฟฟ้าฟ้าผ่ารุนแรงนะครับนะ เปิดฝาเครื่องออกมานะครับเพื่อนๆ พยายามมองดูอุปกรณ์ที่เสียหายนะครับ มันก็มองยากนะพูดถึงนะ ครับ ก็ต้องไปดูว่า แผ่นวงจรนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ไฟเข้านะครับยังไม่มีไฟออก ตัวนี้ก็หลวมนะ แต่มันก็ไม่ไม่ใช่ที่จะเป็นผลนะครับ บางครั้งบางทีไฟนะครับ ไฟ ไฟที่สวิตช์ตัวนี้เนี่ย ติดขึ้นมา แต่ไม่เข้ามาถึงหม้อแปลงก็มีนะครับ เดี๋ยวลองดูกันหน่อยนะครับ มิเตอร์นะครับ สายสีดำจับตรงกาวนะดำนี้ก็ถึงกับดำนี่นะเป็นกาวของเขานะครับ เป็นไฟที่มาจากหม้อแปลงนะครับ แล้วก็จะผ่านไดโอด bridge นะฮะแล้วก็ฟิลเตอร์ที่สี่ เราจะมาวัดตรงขา C ของทรานซิสเตอร์ นะครับ ครับ สี่โวลต์นะ แล้วก็ที่ขา E จะต้องมีไฟออกนะครับ ไม่มีเลยนะฮะ นี่ที่ขา E ของทรานซิสเตอร์ ที่ขา base base ก็ไม่มีเลยนะครับ มีไฟตรงนี้ ไฟขานี้ต้องมีขา B ต้องมีก่อนละอ่ะนะครับ และทีนี้ พอไม่มีไฟแล้วเนี่ย มันก็ต้องมาดูการทำงาน ไอ ซี นี่แหละครับ ว่าไฟมาเลี้ยง ไอ ซี ตัวนี้แล้วหรือยังนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีไฟมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น ไอ ซี พังสิ ซึ่งอะไรมีไม่กี่ตัวนะครับอยู่ในนี้นะ อ่ะก็คงจะต้องดำเนินการแกะออกมานะครับเป่าฝุ่นทำความสะอาดไป เบื้องต้นนะครับสวิตช์ดีนะฮะไฟผ่านหม้อแปลงนะครับแล้วก็ผ่านไดโอดมาฟิลเตอร์ที่ C จนมีไฟที่ขาทรานซิสเตอร์ขา C นั้นแล้วนะครับนะ ก็เหลือชุดนี้นะครับ เพื่อนๆครับ ผมได้ทำการตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับ ในวงจรนะนี่ในวงจรผมได้ทำการวัดดูทรานซิสเตอร์ วัดในวงจรดีอยู่นะ ซีเนอร์ไดโอดก็ดีนะ ไดโอดพวกนี้ก็ดีอยู่นะครับ ก็เลยไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้ก็คือ ไอ ซี แล้วล่ะครับ ไฟเลี้ยง ไอ ซี ก็ยังมีอีกนะ ไฟเลี้ยง ไอ ซี มีนะครับ เออไม่ใช่ไม่มีนะ ไฟมานี่นะเห็นไหม ตามลายวงจรมามานี่นะครับมานี่มาโผล่นี่นะ แล้วก็กลับมา ก็ทีนี้ก็จะมีไดโอดตัวหนึ่งนะครับก็ฟิลเตอร์ที่ C แล้วก็เลี้ยง ไอ ซี เลยนะ ไดโอดตัวนี้นะครับ ฟิลเตอร์ที่ C ตัวนี้นะครับแล้วก็เข้า ไอ ซี เลยหากแรงดันเกินนะครับก็จะทำให้ ไอ ซี ไอ ซี ตัวนี้เบอร์ แอล เอ็ม สามสองสี่ เนี่ย ก็จะส่งผลให้ ไอ ซี พังเลยนะครับ สำหรับ ไอ ซี ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็คงจะต้อง ได้ทำการเปลี่ยน ไอ ซี เพื่อทดลองนะครับเพื่อนๆดำเนินการผมใส่ ไอ ซี นะครับเพื่อนๆเป็น แอล เอ็ม สามสองสี่ นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กนะครับเพื่อน โอ้เสียบปลั๊กนึกไฟออกเลยนะเพื่อน ดูดิฮะ ปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ ปรับไฟได้ด้วยนะ โอ้แบบนี้ต้องเอาต้องเอาหลอดไฟใส่หลอดเล็กๆมาใส่นะครับ ใส่ตรงนี้ก็ได้ ไม่เห็นติดเลย มันไม่แน่นหรือเปล่า ขึ้นแต่เข็มก็มีได้ทั้งเสีย อ๋อไม่แน่นนะครับไม่แน่นติดอยู่นะครับ หลอดไฟตัวนี้สีเหลืองนะครับ ปรับได้นะครับ ปรับได้ โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้สิแบบนี้นะครับ เป็น เป็นที่ ไอ ซี นะครับ แอล เอ็ม สามสองสี่ นะครับ ผมได้ทำการวัดพวกไดโอดก่อนอยู่นะครับ ไดโอดแล้วก็ทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะ วัดในวงจรนะครับ ก็พอดีว่าอุปกรณ์เขามีไม่กี่ชิ้นเลยนะครับ ก็เลยที่เห็นเห็นเนี่ยมันเป็น ไอ ซี อยู่นั่นนะ ก็เลยตัดสินใจใส่ ไอ ซี เข้าไปดู แล้วก็มี ไอ ซี อยู่พอดีนะครับ ก็ใส่เข้าไปก็ได้เลยนะครับ ตัวนี้คืออาการฟ้าผ่านะครับ ฟ้าผ่า ฟ้าแตก ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าร้องนะครับ ทำให้ตัวนี้พังไฟไม่ออกนะครับ เปลี่ยน ไอ ซี แอล เอ็ม สามสองสี่ แล้วมีไฟออกแล้วก็ปรับไฟได้ด้วยนะครับ ประกอบเข้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ power supply นะครับ เสร็จแล้วนะนะครับ เครื่องนี้เวลาเร่งรีบหน่อยนะครับ จนไม่มีเวลาอธิบายไปจนถึงการทำงานของสวิตช์แล้วก็การปรับไฟได้นะครับ ไปไม่ถึงเลยพอดีทางหน่วยงานจะใช้แล้วนะครับ หน่วยงานโรงพยาบาลนะครับ เป็น ไอ ซี ตัวนี้นะครับที่เสีย อุปกรณ์อย่างอื่น ซินเนอร์ไดโอดอะไรพวกนั้นไม่เป็นไรเลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้ อาการฟ้าผ่านะครับ เป็นฟ้าผ่า ก็คือเสียปลั๊กไว้ ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าแตกนั่นแหละนะครับทำให้ตัวนี้เสีย แล้วก็เสียหายไปจนถึงวิทยุสื่อสารด้วยนะครับ ที่ต่อใช้งานร่วมกันเสียหายเลยนะครับ ก็จบคลิปวิดีโอไว้นะครับ พบกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ